นี่จำไว้ด้วยนะว่า QR code ตัวนี้ใครปลูกนี่ เด็กๆใช่ไหม <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีต้นไม้เป็นของตัวเองนะครับสวัสดีเพื่อนครับเจอกับผมหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาวันนี้พาเพื่อนมานอกสถานที่หน่อยนะครับวันนี้มีกิจกรรมในส่วนของไทย VP เรานะครับมาปลูกป่านะครับอยู่ที่แถวนนทบุรีนะเพื่อนๆนะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่นะครับทางบริษัทให้ ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับในส่วนของบริษัทเรานะครับก็นี่แหละครับมีกิจกรรมทุกปีนะแล้วก็ จะมีในส่วนของเนี่ยฮะกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเรื่อยๆนะครับก็ ติดตามกันนะครับเพื่อนๆนี่คือหน่วยงานที่มี ศักยภาพนะครับแล้วก็มี คุณภาพในการ ปฏิบัติการและการทำงานที่ มีต่อสังคมของประเทศไทยเราโอเคสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยนะจ๊ะ นี่เป็นบรรยากาศในการที่นะครับทางบริษัทแล้วก็ซัพพลายเออร์นะครับทางลูกค้านะครับก็มาร่วมกัน ในส่วนของการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่นะครับ20 เดือน 9 นะครับก็ปี 67 นะวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับทางไทย VP แล้วก็ ทาง ซัพพลายเออร์ dealer นะครับต่างๆร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะมา ปลูกป่าครับจำนวน น่าจะประมาณเกือบ 20 ไร่นะเพื่อนๆนะนู่นจนถึงสีแดงๆนะครับ อันนี้คือในส่วนของ การปลูกป่าในครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือในส่วนของ ทั้ง พนักงานบริษัทนะครับ แล้วก็กลุ่มประธานบริษัทคณะกรรมการต่างๆนะครับร่วมมือกันเพื่อที่จะให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะสำหรับการ ดูแลโลกใบนี้ร่วมกันเนาะก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของในการ ปลูกป่าเช่นกันนะครับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาก็ทำปลูกป่าไว้ ที่บ้านนอกหนองบัวลำพูก็ประมาณ 25 ไร่ก็ ดีใจครับได้ร่วมงานกับทางบริษัทแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับให้พวกเราได้ มาร่วมกัน ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ในโลกใบนี้นะครับเพื่อนครับโอเคเดี๋ยวเราดูกันต่อไปบรรยากาศในส่วนของ การปลูกป่าในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็นี่ฮะ ทางพี่ๆเขาเตรียมหลุมแล้วก็ ถังน้ำแล้วก็ มีพันธุ์กล้าไม้ต่างๆเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่พยุงนะพยุง อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะมีผักหวานด้วยนะเพื่อน นี่โหเยอะมากนะครับ นี่คือในส่วนของการเตรียมงานนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันโอเค ติดตามไปเลยครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ในส่วนของ บึงน้ำนะต่อไปก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นสวนสาธารณะ นะครับ เพื่อที่จะให้ทาง พ่อพี่น้องนะครับ ที่อาศัยอยู่พื้นที่นี้นะครับ มาใช้ ในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ มานั่งสูดโอโซนจากต้นไม้ที่เรากำลังจะเริ่มปลูกกันวันนี้นะครับ ก็ โหเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ เด็กๆเนี่ยน้องๆลูกๆกันหลานนะครับ มาช่วยกันในส่วนของการปลูกป่าในครั้งนี้ก็โอ้โหดู ความร่วมมือนะครับเนี่ยชุดขาวๆนี่คือไทยวีพี บิสคานะครับ ก็ทั้งองค์กรแล้วครับมาทั้งหมดเลย แล้วก็ นู่นทีมขาย มือเอกของเรา U2 ครับหรือทีม 2 นั่นเองเป็นทีมออนไลน์ 100% ครับทำงานด้วยความจริงใจให้กับเพื่อนๆ ได้รับรถ สวยๆ สภาพดีๆนะครับ พร้อมใช้งาน ไปใช้ต่อที่บ้านไปใช้ต่อยาวๆ ในส่วนของอนาคตของเราก็จะเติบโตไปด้วยกันครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผมไปกันครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆสำหรับทีมงานของไทยวีพีแล้วก็เนี่ยฮะนี่มือเอกมือหนึ่งเลยนะฮะ ของ Driver แล้วก็มือขายอันดับหนึ่งด้วย จัดไปนี่คือ ส่วนหนึ่งที่มีความ อบอุ่นใจมากนะครับ ในส่วนของการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับลองดูลูกหลานนะครับ มาช่วยกันปลูกนะครับ รวมทั้งนะครับ ส่วนนายกอบตต่างๆ ที่อยู่พื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็มาช่วยกัน ปลูกต้นไม้นะครับ เพื่ออนาคตให้ลูกให้หลานได้อยู่กันเนาะก็ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่หนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาก็ได้เข้ามาร่วม กับทางบริษัทนะครับ แล้วทำให้ นี่ โลกใบนี้เรามีป่าเพิ่มอีกหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็ คนที่ได้ใช้คือลูกหลานเราเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมเขามีความ เป็นธรรมชาติของเขาในส่วนของที่เนี่ยฮะช่วยกัน นี่ นี่จำไว้ด้วยนะว่า QR code ตัวนี้ใครปลูกนี่ เด็กๆเห็นไหม <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีต้นไม้เป็นของตัวเองนะครับ ก็เขาจะมาติดตามของเขาเพราะว่าโรงเรียนเขาอยู่ข้างๆนี้ครับนู่นโรงเรียนวัดสุทธิสะอาดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทางบริษัทได้มานะครับ ร่วมกิจกรรมกับลูกและหลาน แล้วก็ทาง ส่วน ทางผู้บริหาร ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบริษัทเราเองนะครับ ก็ มีแต่รอยยิ้มนะฮะวันนี้นี่ลูกหลานช่วยกันปลูก นะฮะ คุณครูพาลูกศิษย์ ปลูกต้นนะ <laughs> ลุยน้ำนะฮะเห็นไหม นี่พระเอกตัวจริง เอาเลยครับ ทางฝั่งเทศบาลนะครับ ก็มาช่วยกัน นะครับ ดูแล วันนี้พื้นที่แฉะหน่อยนะเพราะว่าฝนเพิ่งตกมาเมื่อวานเนาะก็เลยกลายเป็นว่า ในส่วนของการเข้ามาพื้นที่อาจจะได้ไม่มากนัก แต่ว่าทางหน่วยงานเทศบาลก็จะ จัดการต่อนะเพื่อนๆนะผมก็ จะต้องปฏิบัติหน้าที่กับ บริษัทนะครับ เพื่อที่จะไปส่งมอบรถเช่นเคยครับเพื่อนครับ ก็ขอบพระคุณในการติดตามแล้วก็รับชมในส่วนของวิดีโอในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ปลูกป่าเพื่อโลกใบนี้แล้วก็เพื่อลูกหลาน นะครับของเราทั้งอยู่ที่นี่และก็ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะเพื่อนนะก็ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตาม โอเค เจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะพาไปทำกิจกรรมตรงไหนปลูกป่าหรือมอบของขวัญยังไง เดี๋ยว ไปดูกันต่อไป สวัสดีครับ